ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ มื้อนี้เป็นมื้อเสาร์วันที่31 พ.ศ. 2566ครับ สิ้นปีครับส่งท้ายปีเก่าครับ นี่เป็นคลิปสุดท้ายคลิป ส่งท้ายปีเก่าปี66ครับ ผมก็ มีแม่ลูกงามๆมาฝากครับนี่ ครับ เบิ่งเลยครับ ลูกแม่ครับงัวลูกแรกครับ ลูกได้เครื่องดำเครื่องโบดลูกยางงามเลยครับ ลูก KF31 เด้อครับหังบ่มีใบมีหลอดแล้วครับเพิ่นบ่ได้เก็บไว้นี่งัวบ้านๆเลยผมมาถ่ายอยู่คอกอยู่ตรงเด้อครับ นี่ แม่ก็ทับโคมโตได้แล้วเด้อ ผ่านรอบแล้วเด้อครับให้ไปรุ่นเอาพอมีพอพันธุ์ครับ อยู่บ้านนี่ก็เจ้าพอพันธุ์ยางแดง โคม ไว้ เขาเจ้าผสมไว้พันหนึ่งแม่หัวหลุนนะครับครับ ก็มีเขาตีปีอยู่กับซ้ำหัวหลุนแหละวะแต่ว่าตีปีอาจจะบ่ออกกับเขาอะ แข้งขาดีเล็บดีรับประกันทกถอนรับประกันเดือนหนึ่งครับรับประกันสากล รับประกันหมดลูกหมดหยังล่ะครับรับประกันสุแนวเด้อครับ ส่งให้ฟรีตัวอีสานพี่น้อง นี่งามๆเบิ่งนะ โอ้ยเป็นตะเลี่ยงครับมันสดงัวคูนี่ เปิดราคาไว้ 33,500ครับ นี่ครับ ฝากโทษครับส่งให้เลยครับส่งให้มือนี้เลยครับนี่เป็นของขวัญปีใหม่แล้วครับ นี่ ครับ เบิ่งรอบๆครับ 33,500ครับครับ ครับ ครับ ความสูงแม่อยู่ประมาณ130บวกไปหา135เด้อครับนี่สดๆครับลูกสาวยางงามครับ ครับ หางลามเร็วนี้มาเบิ่งความที่สองครับ ครับ เด้อครับ ลามไว้ไกลกันย่านลูกมาอยู่กับแม่ครับ ลูกมันกำลังสิไปครับ เด้อครับเบิ่งเด้อ อยากย้อนแสงเนี่ย นี่ก็ลูกงามเด้อครับ ลูกงามลูกงาม ครับลูกอย่างงามเลย โอ้ยลูกเด้อครับอยากย้อนแสงเนี่ยพอถ่ายอยู่กลางทงเด้อครับ ถ่ายอยู่กลางทง เบิ่งลูกสาวแล้วครับเอ้ย แม่สดลูกสวยลูกแรกครับ อันนี้ความสูงแม่อยู่ประมาณ125บวกลบครับหัวไทยกลางเขาอยู่ครับสด เนี่ยเบิ่งครับ แข้งขาดีเล็บดีคือคู่หน้าคู่หลัง เล็บเหยียบซักเจือกดีลูกแรกครับหน้าสด ความนี่เปิดไว้ 21,500ครับเนี่ย มึง โทรมาเลยด่วนๆเลย เบิ่งลูกมันงามดีครับ ลูกมันอุกปกที่ดีน้ำนมดีเฮาตีเป็นเนื้อเลยครับ เนี่ยหางขาวเด้อครับหางออกคือเศร้าเลยเด้อตำหนิมันสิบอกนะ แกนหางมันขาวแต่ว่าขาวซะมันหยังหรอก แต่งัวผู้เฮาก็เลี้ยงเท่านั้นนี่ครับงัวแม่นี่มันออกลูกได้ครับนี่ตีเป็นเนื้อเนี่ยครับ ให้ลูกดีน้ำนมดีครับ 21,500ครับ ฝ้าวโซ่ครับส่งให้เลยมื้อนี้ครับ ก็ต่อรองได้แล้วแต่ไกลๆครับผมส่งให้เลยครับนี่เบิ่งลูกสาวเลยยางงามอุกปุกอยู่ครับ ลูก5-6 เดือน ให้ลูกดีครับ 21,500ครับ แม่ก็สดลูกแรกครับ อาจสิย้อนแสงเนี่ยเพราะเวียนมุ่นให้แล้วครับ ครับ นี่ละฝ้าวโทษเลยครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นของขวัญปีใหม่ให้พ่อแม่ครับ ผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยโทรเลยผมส่งให้เลยครับ ครับครับ ขอขอบคุณขอบคุณที่ ชมคลิปสุภาพฟาร์มนะครับ ขอบคุณหลายๆสวัสดีปีใหม่ครับ ครับผมขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม